Yummy yummy เลยค่ะ สเต็กปลาแซลมอน ซอสขาวแล้วก็มันต้มนะจ๊ะ วันนี้เราจะมาสเต็กปลาแซลมอนนะคะ ตอนนี้เราล้างปลาแซลมอนเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็มาซับด้วยกระดาษทิชชู่นะคะให้แห้งค่ะ แล้วก็หมักด้วยเกลือนะคะ ใส่เกลือค่ะ แล้วก็พริกไทยป่นนะคะ ทาทั่วๆเลยค่ะ ตอนนี้ต้มมันอยู่นะคะ ก็ใส่แครอทต้มด้วยค่ะ ต้องประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปทำซอสขาวกันนะคะ แล้วก็ใส่นมแล้วก็แป้งสาลีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ตามด้วยเนยนะคะ เอาเนยใส่ลงไปด้วยค่ะ ใส่เนยแล้วก็ใส่เกลือนะคะ แล้วก็คนค่ะ คนให้ข้นเลยนะคะ ตามด้วยต้นหอมซอยนะคะ แล้วก็พริกไทยค่ะ เอามันต้มกับแครอทนะใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็คนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาทอดปลานะคะ กระทะตั้งไฟเอาเนยใส่ค่ะ แล้วก็เอาปลาแซลมอนนะคะ ใส่ลงมาทอดเลยค่ะ ตัวนี้ชิ้นใหญ่มากเลยค่ะ เดี๋ยวก็กลับด้านนะคะ กลับฝั่งค่ะ ทอดให้สุกทั้งสองด้านเลยนะคะ ตะแคงอย่างนี้ค่ะ จะได้สุกทั่วถึงค่ะ ฝั่งนี้เริ่มสุกแล้วนะคะ เมื่อกี้กลับด้านอีกฝั่งนึงค่ะ เพราะว่า ยังไม่ค่อยกรอบนะคะ ด้านหลัง นี่ค่ะเนื้อเริ่มแตกแล้วสุก ไม่เป็นไรค่ะหนังไม่สวย เดี๋ยวเราก็ต้องเอาหนังออกนะคะ นี่ค่ะเริ่มสีสวยแล้วนะคะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะ เดี๋ยวเราก็จะจัดใส่จานค่ะ นี่นะคะเอาใส่จานเลยค่ะ แล้วนี่นะคะ มันที่เราต้มเมื่อกี้ค่ะ ซอสขาวนะคะ ตามด้วยพริกไทยป่นนิดหน่อยค่ะ แล้วก็ตกแต่งนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ใส่น้ำมะนาวนิดหน่อยค่ะ เสร็จแล้วนะคะทุกคน นี่จ้ะ สเต็กปลาแซลมอนแล้วก็ซอสขาวนะคะ นี่ค่ะ น่าทานไหมคะ นี่จ้า ง่ายๆเลยนะคะ เมนูนี้ไม่ยุ่งยากเลยค่ะ นี่จ้า ยัมมี่ยัมมี่เลยค่ะ สเต็กปลาแซลมอน ซอสขาวแล้วก็มันต้มนะจ๊ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ นี่นะคะ สเต็กปลาแซลมอน ซอสขาวนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบายค่ะ